สวัสดีครับผมโตจากช่องสิงโตชาแนลก็สวัสดีน้องๆด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Voodoo Doll เป็นเกมตุ๊กตาผีตุ๊กตาวูดูนะครับ เราไปดูกันเลย อ่าเนื้อเรื่องเป็นอ่าเป็นของเจ๊ผู้หญิงคนนี้นะครับซึ่งผมเรียกว่าเจ๊แดงแล้วกันครับมีคนแบบว่า เบียดเบียดเจ๊แดงลงรถนะครับเจ๊แดงก็สาบนะครับ <laughs> ไฟฟ้าช็อตตะแนวตะแนวเลยครับ <laughs> ครับต่อมาครับต่อมาเจ๊แดงใช่ว่าจะโหดไปเสมอไปครับนะมีช่วยคนด้วยครับเราจะทำไงครับอ่าผมจิ้มไปที่เท้าครับอ่าสะดุดข้อเท้าตัวเองอ่าเจ๊แดงช่วยคนไปแล้วครับหนึ่ง complete นะครับ day หนึ่งครับอ่า step ต่อไปนะครับ ต่อมาเจ๊แดงควงแฟนเดินมาสวนสาธารณะครับเจ๊แดงได้เห็นแฟนไลท์ไลท์ผู้หญิงครับอ่าเจ๊แดงผมก็เลยจิ้มไปที่หัวครับอ่าแฟนเจ๊แดงชอบแล้วก็หลงเจ๊แดงมากเลยครับอ่าต่อไปเป็นฉากจุจีกันนะคะอ่า ครับผมจะตั้งชื่อให้ลุงคนนี้ชื่อว่าลุงฟ้านะครับอ่าต่อมาลุงฟ้าจูจีกับกิ๊กนะครับในห้องนอนซึ่งเจ๊แดงเดินเข้ามาเห็นพอดีครับทีนี้จะทำยังไงต่อครับทีนี้ <laughs> ทีนี้เราจิ้มตรงไหนดีนี่จิ้มตรงแขนโอ้โหแขนหักครับแขนลุงฟ้าหักข้างซ้ายข้างขวาตามโอ้โหลุงฟ้าไม่รู้ทำไงโอ้โหเจ๊แดงอย่าทำลุงเลยเจ๊แดงลุงเป็นแฟนเจ๊แดงนะแฟนยังไงโอ้กิ๊กมานอนอยู่ห้องนอนเนี่ยแกแกโอ้โหผมจี้ไปที่หำครับก็ตายไป <laughs> ครับมาดูฉากต่อไปนะครับอ่าเจ๊แดงควงกับลุงฟ้ามาครับลุงฟ้ามองเห็นสาวครับโอ้โหสวยปิ๊งเจ๊แดงโกรธมากครับเอาตุ๊กตาวูดูแทงมือครับแทงมือมือมือลุงฟ้าโอ้โหเจ๊แดงเป็นหมัดยางยืดจะต่อยลุงฟ้าไปทีเดียวน็อกเลยครับ <laughs> โอ้โหโหดอย่างนี้ ลุงฟ้าจะรับมือไหวหรือเปล่าเนี่ยครับฉากต่อมาลุงฟ้าคุยกับสาวที่ออฟฟิศนะครับเออเจ๊แดงจิ้มไปที่หัวโอ้โหลุงฟ้าอ้วกแตกครับอ้วกเป็นอ่าเป็นพิษสีเขียวนะครับน้องๆ <laughs> ครับฉากต่อมานะครับโอ้โหลุงลุงฟ้ากดไลค์สาวเยอะครับเจ๊แดงหันหน้ามาพอดีจิ้มไปที่มือโอ้โหโทรศัพท์ระเบิดตกตึกไปแล้วครับลุงฟ้า <laughs> ชักกันแนวกันแนวโอ้โห จะรอดไหมเนี่ย <laughs> แต่ก็รอดมาทุกอ่ะ ครับฉากต่อมาครับลุงฟ้าออกจากบ้านย่องออกจากบ้านครับเจ๊แดงเห็นย่องออกจากบ้านใช่ไหม เจ๊แดงจิ้มไปที่เท้าสะดุดหัวฟาดกับบันไดรถ <laughs> ร้องไห้เฉยเจ๊แดงนี่โหดจริงๆครับเจ๊แดง <laughs> ผมว่าลุงฟ้าน่าจะตายตั้งแต่รอบแรกแล้ว ครับฉากต่อมาลุงฟ้าเดินมาอ่ะเจ๊แดงเห็นลุงฟ้าเจ๊แดงเห็นลุงฟ้าจะเกิดอันตรายตกร่องน้ำโอ้โหเจ๊แดงช่วยไว้ทันนะครับจังหวะนี้เป็นขายางยืดของลูฟี่เลยครับ <laughs> นี่ใช่คนธรรมดาหรือว่ากินผลอะไรมาเนี่ยผลปีศาจมาแน่เลยครับน้องๆครับ พอตกดึกครับเจ๊แดงมองไม่เห็นลุงฟ้าครับก็เลยจิ้มไปที่หัว ลุงฟ้าก็เลยมาหาเจ๊แดงแล้วกอดกันอย่างมีความสุขคลอนพริส ไปฉากต่อไปเลยครับ ฉากนี้นะครับ เจ๊แดงย่องมาข้างหลังลุงฟ้าครับคิดว่าลุงฟ้าจะแอบมีกิ๊กแน่ๆเลย เจ๊แดงจิ้มไปที่แขนหนึ่งทีนะโอ้โห อะไรเนี่ยจิ้มไปที่แขนทำไมตาบอด <laughs> อะไรงงมากเลยครับเจ๊แดงย่องครับย่องต่อครับ แล้วว่าเจ๊แดงเห็นลุงฟ้าครับโจรน่ะทำอะไรอยู่เจ๊แดงก็เลยจิ้มไปที่ขาเตะโจรโอ้โห กระเด็นกระดอนขึ้นหลังคา <laughs> เจ๊แดงนี่โหดจังเลยอ่าฉากต่อมานะครับหลังจากเตะโจรนะโจรวิ่ง ไล่ฟันลุงฟ้าเนี่ยโอ้โหไล่ปืนยิงเลยครับเจ๊แดง ใส่ตุ๊กตาวูดูที่เท้านะครับให้โจรสะดุดล้มไปแล้ว โจรวิ่งมาทันครับทีนี้โจรจะยิงโจรจะยิงลุงฟ้าเจ๊แดงงัดไปที่หัวโอ้โห หัวลุงฟ้าใหญ่มากเลยครับทุบโจรทีเดียวแบนตัดแต่ไปเลย <laughs> ฉากต่อมาครับโจรวิ่งไล่มาเจอกับเจ๊แดงเจ๊แดงก็เลยจิ้มไปที่เท้าเตะโอ้โหเป็นลูกเตะยางยืดของลูฟี่ไปเลยครับเจ๊แดงนี่โหดจริงๆเลยครับ <laughs> อ่าฉากต่อมานะครับลุงเปลี่ยนช่องนะครับเจ๊แดงก็เลยโกรธมากเออจิ้มไปที่หัวหลับไปทีนึงเลยเจ๊แดงจะดูหนังรู้ไหมลุงก็หลับไปสิ <laughs> ฉากต่อมานะครับเจ๊แดงนั่งดูหนังโรแมนติกนะหนังรักเออเกลียดมากเลยครับเจ๊แดงเลยจิ้มไปที่หัวทีนึงโอ้โหหัว <laughs> หัวโรหนังโรแมนติกในหัวชนกันครับวิ่งหนีกันเลยครับครับฉากต่อไปนะครับลุงฟ้าทำกับข้าวครับเจ๊แดงโอ้ไม่ชอบเลยไม่ชอบผักเลยฉันอยากกินเนื้อ เจ๊แดงเลยจิ้มไปที่แขนปัด ผักออกไปเอาเนื้อมาทำแทนโอ้โห สั่งได้ดั่งใจเลยครับ เจ๊แดงเนี่ยเจ๊แดงเป็นแม่มดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เจ๊แดงโทรคุยกับเชฟครับเอาพิซซ่ามาส่งหน่อยไม่ได้ดั่งใจใช่ไหม นี่จิ้มไปที่หัวครับโอ้โหพิซซ่าระเบิดพิซซ่าระเบิดไม่หัวเชฟเลยครับ ครับฉากต่อไปนะครับห้องนอนนี่ป้าแดงป้าแดงเออเจ๊แดงเปิดประตูออกไปเจอลุงฟ้ากับกิ๊กผมว่าควรเลิกได้แล้ว <laughs> โอ้โหลุงเจ๊แดงจิ้มไปลุงฟ้าเตะกิ๊กตกลงไปตึกด้านล่างน่าจะตายแล้วครับ <laughs> ลุงฟ้านี่ก็โหดเกินเจ๊แดงก็ยิ่งโหดยิ่งกว่าอีกฉากนี้ครับโอ้เจ๊แดงวิ่งไล่กิ๊กของลุงฟ้านะครับนี่จิ้มไปที่เท้าเดินกลับหลังเจ๊แดงเตะอีกรอบครับ <laughs> เตะทีหงายเลยครับโอ้โห เจ๊แดงก็เลยกลับมาทะเลาะกับลุงฟ้าใหญ่ครับเจ๊แดงก็เลยปักไปที่แขนครับอ๋อลุงฟ้าก็เลยขอโทษขอโพยเจ๊แดงจะไม่ทำอีกแล้ว ผมว่าควรเลิกได้แล้วนะนิสัยแบบนี้ <laughs> เจ๊แดงเจ๊แดงเห็นโจรวิ่งราวครับเจ๊แดงทำยังไงกับโจรครับปักไปที่เท้าครับแล้วจนโอ้โหโจรวิ่งไปชนเอ่อที่กั้นอะไรก็ไม่รู้นะที่กั้นที่กั้นก่อสร้างนะครับอ่าฉากต่อไปนะครับนี่เจ๊แดงกำลังรอสั่งอาหารนะครับมีหญิงเสื้อฟ้านะครับมาแซงคิวเจ๊แดงเจ๊แดงปักที่หัวครับโอ้โหไส้กรอกติดคอตายเจ๊แดงนี่โหดจริงๆ เจ๊แดงเรา ครับ ตัดมาที่ฉากออฟฟิศนะครับโอ้โหเจ้านายสั่งเจ๊แดงทำงานไม่ดีเลยเจ๊แดงแก่แล้วรู้นี่ลืมอะไรนี่เจ๊แดงก็ปักไปที่หัวโอ้หันใจไม่ออกเจ๊ตายไปแล้วโอ้โหเจ๊แดงเจ๊แดงได้ฆ่าหัวหน้าไปเรียบร้อยแล้วในออฟฟิศนะครับอ่า มีเพื่อนมาหลอกล้อเจ๊แดงเจ๊แดงก็เลยทำกาแฟโหกโกรธมากอ้ายทำให้ทำให้เพื่อนร่วมงานกินกาแฟที่ร้อนมากครับจนพ่นไฟออกมาครับโอ้เจ๊แดงเราโหดมากครับเจ๊แดงเรา ตัดฉากมาที่ตอนเที่ยงเจ๊แดงกำลังกินฮอทดอกอยู่ทีนี้มีคนทะเลาะกันข้างๆเจ๊แดงเจ๊แดงเลยจิ้มไปที่หัวเลยครับโอ้โหทำไงโอ้โหพูดไม่ออกเลยครับโอ้โหเพื่อนข้างๆถึงกับพูดไม่ออกเลยครับเพราะว่าเจ๊แดงใส่เวทมนต์ไม่ให้พูดนะครับเจ๊แดงมาห้างสรรพสินค้ามาร์เก็ตนะครับโอ้มีคนแซงคิวครับเจ๊แดงจะทำไงเจ๊แดงจิ้มไปที่แขนครับโอ้คนเข้าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตโอ้โหแขนขาดประตูตัดแขนขาดครับเจ๊แดงอย่างโหดเลยครับน้องๆอย่าหาทำนะครับต่อมาตัดไปที่จุดรอรถบัสนะครับรถบัสเสียนะครับเจ๊แดงจะทำไงให้รถบัสเสียที่วิ่งออกไปได้ครับเจ๊แดงก็เลยจิ้มไปที่แขนครับให้คนอยู่ข้างๆเจ๊แดงช่วยเข็นนะอ๋อเจ๊แดงนี่ใช้คนเป็นจริงๆตัวเองก็มาไม่ไปช่วยอย่าหาทำน้องต้องไปช่วยนะครับ ครับตัดมาวันที่สามครับโอ้เจ๊แดงโดนเจ๊แดงมองเห็นคนโดนสุนัขวิ่งไล่ครับเจ๊แดงเลยช่วยครับโอ้หัวโตครับโอ้โหทับสุนัข ตายตายคาที่เลยครับ <laughs> เจ๊แดงนี่โหดจริงๆครับ <laughs> โอ้ ตัดมาที่ถนนย่านกรุงเทพนะครับอ้าวเจ๊แดงมองเห็นโจรครับโจรวิ่งหนีครับปล้นแล้ววิ่งหนีเจ๊แดงก็ช่วยช่วยยังไงช่วยให้โจรวิ่งหนีไปได้อ้าวไม่น่าใช่ครับโจรรถระเบิดเจ๊แดงช่วยให้รถ